ขายเครื่องประดับยังไงให้เข้าถึงลูกค้าได้ทุกที่ทุกเวลานะคะสำหรับยุคนี้นะคะก็หนีไม่พ้นกับการขายบนออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะคะถึงแม้ว่าจะมีหลายช่องทาง แต่การมีร้านค้าออนไลน์ ก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามนะคะก็ลองคิดดูแบบง่ายๆนะคะถ้าคุณเริ่มขายเครื่องประดับออนไลน์ มันจะช่วยเพิ่มยอดขายให้คุณได้มากแค่ไหนนะคะก็อย่างเช่นเราขายผ่านบนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือว่าอะไรนะ Line Shopping นะคะหรือว่าจะบน Lazada หรือว่า Shopee นะคะพวกนี้ก็คือให้มองว่าเป็นการขายผ่านออนไลน์นะคะแต่ถ้าคุณมีเว็บไซต์ที่เป็นของคุณเองนะคะมันก็จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของคุณนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางเกี่ยวกับความสะดวกสบายให้ลูกค้านะคะสามารถเข้ามาช้อปปิ้งภายในเว็บไซต์ของคุณนะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่างเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะแต่เราดูไปพร้อมๆกันนะคะจากรูปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการออกแบบเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ดูนะคะว่าภายในหนึ่งเว็บเราต้องออกแบบจัด section อะไรบ้างนะคะเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาปุ๊บก็สามารถรับรู้ได้ทันทีว่าเราขายเกี่ยวกับเครื่องประดับสำหรับคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะส่วนบนสุดนะคะก็จะเรียกว่าเป็น slide section นะคะเพื่อแสดงเกี่ยวกับรูปภาพ หรืออาจจะเป็นโปรโมชั่นจุดเด่นภายในเว็บไซต์ของเรา หรือว่าช่วงเวลาณขณะนั้นๆนะคะส่วนที่สองนะคะก็จะเป็น category นะคะหรือว่าหมวดหมู่ต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องประดับของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นต่างหูเป็นแหวนสร้อยคอกำไลข้อมือ หรือว่าอื่นๆที่เรามีในตัวรวบของเรานะคะส่วนต่อมาก็จะเป็น product section นะคะก็จะเกี่ยวกับสินค้าของเรานะคะที่ให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกดูได้นะคะสำหรับการออกแบบก็เป็นอะไรที่ดูเรียบง่าย แล้วก็ทันสมัยนะคะส่วนต่อมาก็จะเป็นเขาเรียกว่า collection ก็จะเป็นเกี่ยวกับคู่มือของขวัญต่างๆนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรานะคะเพื่อนๆก็ลองคิดตามดูนะคะถ้าเป็นเว็บไซต์ของเพื่อนๆอยากจะให้มีอะไรบ้างที่แสดงบนหน้าเว็บไซต์นะส่วนต่อมาก็จะเป็นการแสดงส่วนลดเกี่ยวกับสินค้าณช่วงเวลานั้นๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยนะคะว่าเป็นการออกแบบที่ดูดีมากเลยนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับตัวอย่างเว็บขายเครื่องประดับออนไลน์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทั้งหมดที่ดูเมื่อกี้นะคะยูก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นส่วนระบบหลังบ้านนะคะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อรองรับให้กับเพื่อนๆผู้ประกอบการนะคะสามารถจัดการสินค้าได้แบบง่ายๆ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่า ระบบหลังบ้านที่ทำตอนนี้มีอะไรให้บ้างนะคะเราก็ยังมีระบบหลังบ้าน รองรับให้เจ้าของร้านนะคะสามารถจัดการสินค้าได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะ ก็สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น เมนูของการเพิ่มบทความ หรือว่าจะเป็นเมนูของการการจัดการสินค้านะคะแล้วก็รวมไปถึงเมนูอื่นๆนะคะ สำหรับเมนูจัดการสินค้านะคะก็รองรับทางสินค้าแบบชิ้นเดียว แล้วก็สินค้าแบบมีตัวเลือกนะคะ ก็จะทำให้เจ้าของร้านหรือว่าผู้ประกอบการนะสามารถจัดการเว็บไซต์ได้สะดวกและก็ง่ายขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าผู้ประกอบการที่ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็สามารถเม้นทักทายกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้า ตัวอย่างเว็บไซต์นะคะแล้วก็ส่วนของ Backend ก็จะเป็นอะไรที่ ช่วยให้ เพื่อนๆผู้ประกอบการนะคะสามารถที่จะมีเว็บไซต์ของตัวเองได้แบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะยูมีแพ็กเกจสำหรับเว็บอีคอมเมิร์ซนะคะ ที่มีด้วยกันสามแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็น Basic Shop Option Plus หรือว่า Pro Commerce นะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูจากรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีการเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าแต่ละแพ็กเกจมีฟีเจอร์อะไรบ้าง แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละฟีเจอร์เราก็ยังสามารถที่จะตัดหรือว่าเพิ่ม ให้ตรงกับคอนเซปต์ของธุรกิจก็สามารถทำได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆต้องการที่จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งมีบริการในการรับทำเว็บไซต์นะคะแล้วก็ที่สำคัญในนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นเด็ดที่รอเจ้าของเว็บอีคอมเมิร์ซอยู่นะคะ